รีบกินแล้วก็รีบใส่หัวไปซะ
แต่เรายังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะครับ
มันเป็นของฉัน พวกแกมีสิทธิ์อะไร กี่แค่แม่บ้านกับรปภ
ท่านประธานสั่งมาให้พนักงานทุกคน
อยากกินเค้ก ได้ Happy Birthday to you นะ ขอบคุณค่ะท่านประธานสำหรับเงินพิเศษที่ให้หนู
ไม่เป็นไร พวกเธอทำยอดได้ก็สมควรแล้วที่จะได้รับรางวัล
ค่ะท่านประธาน แล้วหนูต้องเอาไปแบ่งพนักงานคนอื่นหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องหรอกจ้า เพราะพนักงานคนอื่นฉันแบ่งให้แล้ว
เออ ได้ทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ เพราะทุกคนมีส่วนร่วมในผลงานกันทั้งนั้น มีอะไรหรือเปล่าบีม
เออไม่มีอะไรค่ะ
เฟิร์น หนูได้เท่าไหร่
ห้าพันจ้ะพ่อ
หูห้าพันเลยเหรอ
แล้วพ่อล่ะได้เท่าไหร่
เออพ่อเหรอ
บอกมาเถอะพ่อ
เออ พ่อได้สี่พัน
โอ้ยสี่พันก็เยอะแล้วนะพ่อ
เยอะ แต่มันก็น้อยกว่าหนูอะ
โหพ่อ พ่อแค่เฝ้าของ หนูต้องช่วยเขาจัดของเหนื่อยกว่าพ่ออีกนะ
จ้า พูดก็พูดนะ ถ้าเราได้เงินพิเศษแบบนี้ทุกเดือน ก็ดีสิเนาะ
ใช่จ้ะพ่อ
นี่พวกแกได้เงินพิเศษกันด้วยเหรอ
ครับ ผู้จัดการ
นี่คงจะเลียท่านประธานหน้าดูสิเนาะ ท่านประธานถึงแบ่งเงินพิเศษให้
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พวกเราก็มีส่วนร่วมในผลงานชิ้นนี้
ทำอะไร แม่บ้านรปภมันจะทำอะไรได้ อย่าบอกนะว่าล้างส้วมจนลูกค้าเห็นใจจนซื้อสินค้า อ๋อ หรือว่าลุงไล่หมาไล่แมวหน้าบริษัทจนมีออเดอร์เยอะขนาดนี้ ต้องฉันนี่ เหนื่อยแทบตาย แต่พอได้เงินพิเศษมา ต้องมาแบ่งทำทานให้พวกเธอด้วยเหรอเนี่ย ไป ไปทำงานกันได้แล้ว เดี๋ยวจะไล่ออกให้หมดเลย ถ้าไม่มีพวกแก ฉันก็คงได้รับเงินพิเศษเต็มๆ
ครับ ได้ครับท่านประธาน เอาผู้จัดการมาพอดีเลยครับ
มีอะไรคุณเช็ค
พอดีท่านประธานจะจัดงานวันเกิดให้พนักงานนะครับ เลยจะถามว่ามีใครเกิดเดือนนี้บ้างครับ
ท่านประธานจะจัดงานวันเกิดให้เหรอ ฉัน ฉัน ฉันเองแหละ ฉันเกิดเดือนนี้
โอเคครับ ผมจะได้รวมรายชื่อไว้ นี่แม่บ้าน
คะ
มีใครเกิดเดือนนี้ไหม
หนูค่ะ แล้วก็พ่อหนูด้วย ทำไมเหรอคะ
อ๋อ ท่านประธานจะจัดงานวันเกิดให้น่ะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าจะจัดงานวันเกิดให้แม่บ้านกับรปภด้วยอ่ะ
เออใช่ครับผู้จัดการ
ถ้างั้นก็แยกจัดกันคนละวัน ฉันไม่จัดรวมด้วยหรอกนะทำไมรู้ไหม
เออ
เพราะฉันรังเกียจ เนื้อตัวพวกนี้มันสกปรก มีแต่กลิ่นเหงื่อคราบขี้ไคล ฉันแค่อยากขี้แยง ไม่อยากร่วมงานวันเกิดด้วย
มันขนาดนั้นเลยเหรอคุณบีม
เออ ท่านประธาน
รู้ไหมทำไมฉันถึงต้องจัดงานวันเกิดให้พนักงานร่วมกันโดยที่ไม่แบ่งแยกแผนก
เออ ไม่ทราบค่ะท่านประธาน
เพราะคำว่าพนักงานหมายถึงทุกๆคนที่อยู่ในบริษัท
เออ
ส่วนตำแหน่งก็เอาไว้แค่บอกหน้าที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรกว่ากัน ทีนี้ถ้าเธอไม่อยากร่วมก็แล้วแต่เธอนะบีมฉันไม่อยากบังคับ
ค่ะท่านประธาน
กินได้เลยนะลุงตามสบาย
คุณธนบูลรับน้ำอะไรดีคะ
อ๋อ อะไรก็ได้
เอ้า ผู้จัดการคะ เชิญค่ะ
เธอเป็นเจ้าของบริษัทหรือไง ไม่ต้องมาเสอะเชิญฉัน รีบกินแล้วก็รีบใส่หัวไปซะ ฉันจะจัดงานวันเกิดเฉพาะของฉัน
เออแต่เรายังไม่ได้เป่าเค้กเลยนะครับผู้จัดการ
ไม่ต้อง เค้กวันเกิด มันเป็นของฉัน พวกแกมีสิทธิ์อะไร โถ่เอ้ยกี่แค่แม่บ้านกับรปภเสอะอยากจะจัดงานวันเกิดร่วมกับผู้จัดการ
พวกเราไม่ได้สะเอะนะคะ แต่ว่าเค้กนั้นท่านประธานสั่งมาให้พนักงานทุกคน รวมถึงพวกเราด้วย
หอ อดอยาก อยากกินเค้ก ได้ Happy Birthday to you นะ
ผู้จัดการคะ ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหรอคะ
มันไม่เกินไปหรอก เพราะไม่มีใครเขาอยากจัดงานวันเกิดร่วมกับพวกเธอหรอก
มีสิ
ท่านประธาน
เธอรู้ได้ยังไงว่าไม่มีใครอยากจัดงานวันเกิดร่วมกับพวกนี้
จะมีใครเหรอคะที่อยากจัดงานวันเกิดร่วมกับพวกนี้
ก็ฉันนี่ไง
ท่านประธาน
ใช่ครับท่านประธานเกิดเดือนนี้เหมือนกันท่านก็เลยอยากจัดร่วมกับพนักงาน
ฉันบอกแล้วไงว่าตำแหน่งมันแค่หัวโขนเอาไว้บอกหน้าที่แต่จะดีหรือไม่ดีสูงหรือต่ำมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ตำแหน่ง
หนูขอโทษค่ะท่านประธาน วันหน้าหนูจะปรับปรุงตัวใหม่ค่ะ จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแล้ว
มันสายไปแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงคะท่านประธาน
หมายความว่าบริษัทของฉันไม่ต้องการพนักงานที่มีนิสัยต่ำๆแบบนี้ ฉันไล่เธอออก
ฮะ ไม่นะคะท่านประธาน อย่าไล่หนูออกนะคะ หนูขอโทษค่ะ นะคะท่านประธาน นะคะ นะคะท่านประธาน หนูผิดไปแล้วนะคะท่านประธาน ท่านประธาน หนูขอร้อง หนูไม่อยากตกงานค่ะท่านประธาน ภาระหนูเยอะนะคะท่านประธาน อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูขอร้องหนูจะปรับปรุงตัวค่ะ
จำไว้นะคะ ตำแหน่งก็แค่เอาไว้ใช้บอกหน้าที่ ไม่ใช่สิ่งที่อวดอ้างว่าใคร วิเศษวิโสกว่าใคร หรือเอาไว้ใช้ทำทุกอย่างตามอำเภอใจตัวเองนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน